จากกรุงเทพมหานครนะครับ เราจะพาคุณผู้ชมเดินทางลงใต้ไปดูโครงการรินน้ำใจสู่น้องชาวใต้ครับ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ ได้นำครูมืออาชีพชื่อดังติวเข้มหวังพัฒนาคุณภาพการศึกษา และเตรียมความพร้อมในการสอบเข้าสู่ระดับอุดมศึกษาให้กับเด็กในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ นายอเนกรัตน์ปิยภาพรที่ปรึกษาด้านเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานการเปิดโครงการรินน้ำใจสู่น้องชาวใต้ โดยได้นำครูมืออาชีพชื่อดังและครูอาสาจากโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลลงพื้นที่ศูนย์จังหวัดสงขลาในเขตอำเภอสะบ้าย้อย อำเภอเทพา อำเภอจะนะและอำเภอสะเดา โดยมีโรงเรียนมัธยมศึกษาจำนวน สิบสาม โรงเรียน และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสาม รวมเป็น สิบสี่ โรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกในเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มีโอกาสได้รับรู้การเรียนรู้จากวิทยากรส่วนกลาง เพื่อจะเป็นการเตรียมความพร้อมสร้างโอกาสทางการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ด้านนายปรเมศโมลี ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาในฐานะประธานศูนย์วิทยากรจังหวัดสงขลากล่าวว่า นักเรียนใน สาม จังหวัดชายแดนใต้เป็นนักเรียนที่ขาดโอกาส ซึ่งโครงการดังกล่าวจัดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนกระทั่งปัจจุบันเป็นเวลากว่า สิบเอ็ด ปีแล้ว ถือว่าเป็นโครงการที่สร้างโอกาสให้กับเด็กเป็นอย่างมาก สำหรับโครงการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาสำหรับ สาม จังหวัดชายแดนใต้ ไม่ได้มีแต่โครงการรินน้ำใจสู่น้องชาวใต้เท่านั้น ยังมีกิจกรรมที่เสริมสร้างอย่างอื่นอีกเช่น กิจกรรมการพัฒนาความรู้ของครู การคัดเลือกนักเรียนที่มีความพร้อมเข้าไปศึกษาในโรงเรียนชั้นนำเป็นต้นครับ
สำหรับกิจกรรมโครงการรินน้ำใจสู่น้องชาวใต้เนี่ย ไม่ได้มีเพียงพาครูมาสอนหนังสือเท่านั้นนะครับ เรามีโครงการพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษาสำหรับ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่สามกิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมแรก คือการพัฒนาครู เพราะเราเชื่อว่าครูเนี่ยจะเป็นนกลไกในการสร้างคุณภาพให้กับนักเรียนได้ โดยการคัดเลือกครูจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปพัฒนา ร่วมกันกับครูที่มีความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาต่างๆในส่วนกลาง โดยการไปอบรมไปพัฒนาร่วมกันเป็นเวลา หนึ่งเดือนในช่วงปิดภาคเรียนนะครับ ก็ทำมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ครูเหล่านั้นน่ะ ได้มีโอกาสได้พัฒนา เช่นเดียวกับครูในส่วนกลาง และก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เหมือนเดิม กิจกรรมที่สองของโครงการรินน้ำใจสู่น้องชาวใต้ก็คือ การคัดเลือกนักเรียนที่มีความพร้อม ที่จะพัฒนาทางด้านวิชาการเป็นนักเรียนในชั้นม.ปลาย เข้าไปเรียนในโรงเรียนที่มีความพร้อม มากกว่าในส่วนกลาง กิจกรรมที่สามเนี่ยก็คือกิจกรรมที่นักเรียนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับโอกาสโดยตรง โดย เขตพื้นที่ทั้งห้าพื้นที่จะคัดเลือกนักเรียนที่มีความพร้อม นักเรียนที่มีความพร้อม เพื่อรับโอกาสในการพัฒนาทางวิชาการในช่วงสั้นๆ โครงการนี้กำหนดให้ มีการสอน เพื่อการพัฒนา ประมาณหนึ่งสัปดาห์ ก็จะมีวิทยากรจากส่วนกลาง ซึ่งได้รับการคัดเลือกจากประธานศูนย์ต่างๆ แต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีประธานศูนย์รับรอง รับผิดชอบ